เต็มกล้องครับ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับสวัสดีไปจนถึงทุกๆท่านเลยที่มีใจรักในการหาปลาตกปลาทุกๆคนเลยนะครับก็ คลิปวิดีโอนี้ผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาร่วมกันยามข่ายนะครับยามข่ายพอดีบ่าวอ้อได้เอาใส่ไว้แล้วนะครับ ลงข่ายไปสองปากสองผืนนะครับข่ายสิบหกเซนนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่า ในการลงข่ายและการยามข่ายในครั้งนี้นะครับในการยามข่ายในครั้งนี้เช้านี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับโอเคครับยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกับบ่าวอ้อด้วยนะครับว่า เรายามข่ายตอนเช้านี้จะได้ตัวหรือเปล่ายังไงช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันนะครับจะได้รับทราบวิถีการประมงแบบบ้านๆนะครับแบบนี้ต่อๆไปนะครับโอเคครับยังไงก็ร่วมรับชมไปพร้อมๆกันครับกับน้ำบานออนไลน์ทีวีวันนี้ยามข่ายตอนเช้าครับ ยามข่าย
ไม่มีตัว
ข่ายกี่เซนสิบหกเซน ข่ายสิบหกเซนนะครับไว้ลงปลาใหญ่ โอเคไม่มีตัวนะครับ ไปไปต่อครับ โอเคครับ เจอตัวครับเจอตัวเจอปลาเจอปลา ปลาติดข่ายปลาติดข่ายครับ
ไม่รู้ปลาเลย
ไม่รู้ว่าปลาอะไรเดี๋ยวดูลุ้นไปด้วยกัน
ปนใหญ่
ฮะปลาไนอ่ะ
ปนใหญ่ ผู้หญิงไม่ได้มาด้วย
โอเค นานาเห็นไหมครับ ปลาไนนะครับติดปลาไน
นี่ดีกว่า
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้นี่นะครับนานาเห็นไหมครับ เต็มกล้องครับ เบาๆเบาๆ โอ้ม้วนเลย อ๋อ มาแล้วครับ พันเต็มท้องเนี่ย กี่เซนสิบหกเซน
หก
นี่นะครับสิบหกเซนนะครับ
อ้าว
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย ก็เป็นวิธีการวิธีการหากินนะครับ ที่ผมนำเสนอให้ทุกๆท่านได้ได้รับชมกันนะครับ ก็บางทีเราไม่ได้ตกปลานะ ก็มาหาลงข่ายดักจันอะไรไปเรื่อยครับตามวิถีชาวบ้านที่เราทำมานะครับ สวยเลยนะครับปลาใน นี่ก็สองโลได้มั้งได้แล้วสองโลกว่า ปกติผมจะมาตกนะครับตกโดยการใช้เม็ดข้าวโพดตก แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ
รุ่นนี้เยอะกว่า
โอเคครับเหมือนเดิมนะครับ ลืมเอาถุงมาใส่ตลอดเลยครับ เป็นพานที่เป็นพานปลาที่แบบไม่เตรียมพร้อมไม่เอาถุงตะเกียวมาใส่ไม่เอากระสอบมาใส่มามากันแบบมากันแบบมาตัวเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวจะให้บ่าวอ้อยกให้ดูนะนี่ครับโอเคครับปลาในนะครับไซส์สวยครับสองโลสองโลกว่าอยู่แล้วตัวนี้นะครับ มันๆครับกับการยามข่ายแล้วก็ยามจันโอเคครับสวยสวยตัวนี้ปกติจะต้องตกนะเนี่ย สวยเลยครับโอเคครับก็กลับบ้านแล้วนะครับได้ปลาในตัวหนึ่งนะครับปลาในติดข่ายตัวหนึ่งเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับเมื่อสักครู่อาจจะยังไม่เห็นเพราะมันอยู่บนเรือนะครับบ่าวอ้อก็เอาให้ดูไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวจะให้บ่าวอ้อบ่าวอ้อเอาให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับฝีมือบ่าวอ้อครับปลาในติดข่ายนะครับตัวนี้ก็ไซส์สองกว่าเลยเนาะได้อยู่แล้วสองกว่านะครับยามข่ายตอนเช้าครับก็เป็นวิถีการประมงนะครับการหากินนะครับแนวบ้านๆของเราเองนะครับโดยการใส่ข่ายนะครับก็ไซส์สวยครับถือว่าวันนี้ได้กับข้าวครับได้อาหารไว้ทำกินครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมติดตามน้าบานออนไลน์ทีวีทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอนะครับต้องขอขอบคุณไว้ตรงนี้เลยนะครับก็ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วก็มันเป็นบันเทิงแล้วก็ประกอบกับบวกกับการแสดงถึงวิถีชาวบ้านแล้วก็การประมงแบบพื้นบ้านให้ทุกท่านได้รับชมนะครับก็ดูแล้วบันเทิงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเจ้าเรือขึ้นฝั่งละนะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการประมงพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นการตกปลาการ หาปลาต่างๆนะครับก็ทุกท่านจะได้รับทราบกันโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับกับปลาในหนึ่งตัวในการลงข่ายในการยามข่ายเช้านี้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้น้ำบานออนไลน์ทีวีโดยผมกับบ่าวอ้อนะครับ ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ